สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชัน Application Development กันนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ คือนักเรียนสามารถอธิบายกระบวนการพัฒนาแอปพลิเคชันได้ และนักเรียนสามารถใช้เครื่องมือในการวางแผนการทำงานได้เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาแอปพลิเคชัน สอง การวางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชัน และ สาม เครื่องมือช่วยวางแผนและติดตามความก้าวหน้าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าแอปพลิเคชันที่ดี ควรเป็นอย่างไรคะ แล้วแอปไหนบ้างที่นักเรียนใช้บ่อยที่สุด แล้วนักเรียนทราบไหมว่าเขามีขั้นตอนการสร้างอย่างไรแอปพลิเคชันที่ดีต้องมีการแผนการดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีผู้ร่วมพัฒนาหลายคน ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เกิดความล้มเหลวหลายด้าน เช่น การพัฒนาแอปพลิเคชันไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้า หรือผู้ใช้งานการพัฒนาแอปพลิเคชัน มีขั้นตอนอยู่ สี่ ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การศึกษาความต้องการ สอง การออกแบบ สาม การสร้างแอปพลิเคชัน และขั้นตอนที่ สี่ คือการทดสอบเรามาดูรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การศึกษาความต้องการ ผู้พัฒนาจำเป็นต้องทราบถึงความต้องการและปัญหาก่อนที่จะเริ่มออกแบบหรือลงมือแก้ปัญหา เพื่อให้ได้ข้อกำหนดต่างๆของแอปพลิเคชัน เช่น ความสามารถของแอปประโยชน์ วิธีการใช้งาน เป็นต้น เราอาจใช้เครื่องมือหลายอย่าง เช่น การสังเกต สัมภาษณ์ สอบถามขั้นตอนที่ สอง การออกแบบ ขั้นตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาแอป ต้องมีการสื่อสารแนวคิดที่ออกแบบมาให้คนอื่นเข้าใจ ซึ่งมักมีความซับซ้อนและรายละเอียดปลีกย่อยจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นในการนำแนวคิดเชิงคำนวณมาประยุกต์ขั้นตอนที่ สาม การสร้างแอปพลิเคชัน ขั้นตอนนี้จะเริ่มเขียนโปรแกรมในส่วนต่างๆตามที่ได้ออกแบบไว้ ผู้พัฒนาจะเริ่มมองเห็นข้อบกพร่องต่างๆของแอป จึงเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีการย้อนกลับไปแก้ไขการออกแบบ หรือทำความเข้าใจกับความต้องการผู้ใช้อีกครั้ง และขั้นตอนที่ สี่ การทดสอบ การทดสอบมีเป้าหมายเพื่อค้นหาข้อผิดพลาด และปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้แน่ใจว่าแอปพลิเคชันทำงานได้ถูกต้องและสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชัน เมื่อนำมาปฏิบัติจริงแต่ละขั้นตอนจะประกอบไปด้วยรายละเอียดปลีกย่อยอีกมาก การวางแผนการทำงานที่ดี จึงช่วยให้การพัฒนาแอป เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องมีเครื่องมือเพื่อช่วยในการวางแผนการทำงาน เครื่องมือนี้เรียกว่าเทคนิคกระดานคัมบัง ซึ่งเทคนิคนี้จะมีองค์ประกอบอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน ได้แก่ ส่วนที่เป็นกระดาน ในกระดานจะแบ่งออกเป็น สาม เฟส ได้แก่ เฟสแรกคือ Do คืองานที่ต้องทำ เฟสสองคือ Doing งานที่กำลังทำ และเฟสที่ สาม คือ Done งานที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระดานนี้จะเอาไว้สำหรับเอาการ์ดคัมบังมาติดไว้ตามสถานะของเฟสนั้น ต่อมาเรามาดูส่วนที่ สอง ส่วนที่ สอง คือส่วนที่เป็นการ์ด ซึ่งในการ์ดแต่ละใบคืองานย่อยหนึ่งงานกล่าวคือ การ์ดหนึ่งใบแทนงานหนึ่งงาน ซึ่งในการ์ดจะต้องเขียนรายละเอียดลงในการ์ดดังนี้ คำอธิบายรายละเอียดของงาน จะต้องระบุหัวข้อของงานย่อยไว้บนหัวการ์ด จากนั้นในการ์ดแผ่นนั้นจะต้องระบุ สี่ หัวข้อดังนี้ หัวข้อที่ หนึ่ง ความสำคัญของงาน เช่น วิกฤตสำคัญมาก ปกติ ไม่เร่งด่วนหัวข้อที่ สอง ประเภทงาน เช่น ลักษณะเฉพาะหรือฟีเจอร์ ความผิดพลาดที่ต้องแก้ไข งานอื่น ๆ หัวข้อที่ สาม กำหนดเวลาแล้วเสร็จ ต้องระบุวันที่หรือเวลาไว้ด้วยหัวข้อที่ สี่ ผู้รับผิดชอบงานสำหรับเครื่องมือเทคนิคกระดานคันบังนี้ เราสามารถใช้เครื่องมือออนไลน์ โดยไม่ต้องใช้กระดานหรือกระดาษในการเขียนการ์ด เราสามารถใช้เครื่องมือกระดาน Trello จากเว็บไซต์ https trello dot com ได้ฟรีเลย ไปทดลองใช้กันนะคะสำหรับเนื้อหาการพัฒนาแอปพลิเคชันมีเพียงเท่านี้นะคะ